จะใส่ในอันนั้น
มาจับฉลาก วันนี้ นี่
จับฉลากเอาเร็วใครจับก่อนคุณแม่จับก่อน
จับฉลากของขวัญเอา
ปูก่อนเลย
ก่อนเลย
ปูก่อนเลย
มา
อ้าว
จับฉลากเลย
ของมันทำตัวใดเนาะ
เดี๋ยวเขาลุงทำ
จะโดนอะไรจะโดนอะไร
เอาอยู่นี่แล้ววะ
อ้าว
อ้าว
แกะวันนี้เบอร์ไหน
อ้าวใครแกะ
ผู้ใดวะแกะ
แม่เลยแม่แกะ
สงสัย
ของหนูเป็นแบบ
เบอร์อะไร
ว่าเต่า
เอาลุ้นตืดตืด
เบอร์
เอียง
เบอร์สี่
สี่
เบอร์สี่
อ้าวเบอร์สี่ของ
เอียงละเบอร์
ของใครเอ่ย
แม่มอบสิแม่มอบ
นี่นี่
เอียง
เร็ว
นี่นี่นี่
โอ้
เบอร์สี่เบอร์สี่
แต่กองใหญ่ตัวนั้น
เดี๋ยวไปเอาอีก
อร่อยเหรอ
เบอร์สี่
พี่ทุกคน
เบอร์สี่เบอร์สี่
เป็นวัน
เบอร์สี่ เอา
อ่า
มองกล้องหน่อย
ใช่หรอ
หนึ่งสองสาม โอเคอ่ะ
พ่อ
จับต่อ
พลาดแล้ว
เปิดไหมเปิดเลยไหม
พ่อพลาดแล้วแม่ผมได้จับ
แม่จับแม่จับ
ของ
เอา
สูง
เอารอดูรอดู
ไปแกะตรงนู้นดีกว่า
เอา
เปิดเลย
ดูแกให้ดูแกให้
เฮ้ย
ไม่ดูแกให้
อยากขี้โกงสิ
ไม่ขี้โกงไง ของหำของหำ
เก้า
ของเธอ
เก้าใครเก้า
ของเธอค่ะ
นี่นี่ ขันเอาตัวนี้สีดีไหนล่ะ
เดี๋ยวมัน
ของไว้
เอาให้แม่
ได้ของโอ้เนี่ย
มันหนักมันหนัก
ได้ของพี่เฟิร์นโอ้โหยังอยู่ยังอยู่
มองกล้องด้วยจ้าหนึ่งสอง
โอ้โหไปสองอะยังอยู่อีก
โอเค
โอ้โหเอาไป
อ้าว
โอ้โห
เขาบอกว่าของ
นี่แหละรุ่นก็ยิ่ง
เฮ้ย
หนึ่ง
อะไร
ยัง
อันนี้ของปู่
80 บาท
อันนี้ของปู่
100
รับเงินสดเบอร์8
เบอร์8
ของพ่อ
ไง
ของพ่อ
ของปู่ทีนี้ปู่มอบให้
นู่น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  โอ้ยมันเฟิร์นดวงดีอ่ะ
ถ่ายรูปก่อนปู่ไปถ่ายรูปก่อนเร็ว
เอาละมึง
อ้าว มองกล้องหน่อยครับ
เออเอา
หนึ่งสองสาม
เงินเบี้ยว
100อ้าวคิวต่อไปใคร
ตาปู่
ยกขึ้นสูง
ปู่จับไปแล้ว
ปู่ต้องจับ
ปู่จับไป
แล้วอ้าว
ไป
อ้าวใครที่เอา
จับแล้วได้เบอร์4
เอาแล้ว
ไปก่อนเลยไปก่อน
เอาก่อนมีสิทธิ์ก่อนเอาก่อนมีสิทธิ์ก่อน เอาก่อนมีสิทธิ์ก่อน แล้วแต่ดวงนะจ๊ะ เอา
มา
เบอร์หนึ่ง
ของหนู
เอาไหม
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 เอาดี
เอาไหมเอาไหมโมครับพอจับถูกของ
พ่อเขย่าพ่อเขย่าเดี๋ยว
ๆเดี๋ยวก่อน
เอา
เด้อบาทนี้เด้อ
เอา
เบอร์เดิมนะแม่
อ้าว
เอาไหม
อยู่ว่าเบอร์หนึ่งอีกแหละเอาเดี๋ยวเขย่าเขย่ากัน
เบอร์เรื่องยังมาหลาย
เออ จับดิเบอร์ของเจ้าของเองสองเถื่อ
ไม่ได้แล้วรางวัลใหญ่ไม่ได้แน่
ตรงนี้ไผคนหนึ่งอะไรอยู่ในนี่นะ
อืม
เฮ้ย
ตื่นตื่น
เฮ้ยเฮ้ยใบคุ้นๆน่ะ
ตื่น
สอง
อ้าวยังไม่ไป
ของใครเบอร์สอง
ไหนเหรอ
อ้าวไป
อ้าว
เหลือโอมเหลือ
ยิ้มหน่อยหนึ่งยิ้มหน่อยหนึ่งสอง
โอ้โหมึงเหลือรุ่นกันเลยนะนี่
ทำไมได้ของไอ้จับ
ฮะอ๋ออ๋อสองคน
นี่แหละครับ อันนี้แหละ
เอาเฮ้ยลุ้นดิปื๊ด
เบอร์3ไอโอ
เออเอามึงมีรุ่นเอามีรุ่นแล้วแต่ดวง
อ้าวยิ้มหน่อยหนึ่งสองสามอ้าวโอเค
อ้าวน้องไป
โอมจับทีนี้
ใคร
โอมโอม
เอาไอ้จับบอเอา
ใครจะได้นะ
ไอโอมหรือเปล่านี่
เฮ้ย
ไอโอมหรือเปล่านี่
เฮ้ย
เบอร์หก
เบอร์หกเอารับไป
ไม่ต้องลุ้นแล้ว
โอ้
รู้แล้ว
เหลือสามผู้ใดมั่ง
รู้แล้ว
เหลือสามผู้ใดมั่ง
เดี๋ยวหนึ่งสองสาม
กับใครล่ะ
โอเค
เหลือไผ่มั่ง
เหลือหนู
ไป
เออมันเหลือสามใบเนี่ย
กันนี่ไงพ่ออ้อนไง
เหลือหนูเหลือ
ไปได้ของใครก็แล้วก็ลุ้นเอาทีเนี้ย
อ๋อ
อันนี้ของมันเข้ามือ
เอามันเข้ามือก็จับเลย
มือก็จับ
เผื่อรางวัลใหญ่
เหลือสองอัน
แจ็คพอตทีเนี้ย
เอาของพ่อนี่ของพ่อนี่
หรอไม่ใช่
ของพ่อ
เอา
หนึ่งสองสามเบอร์เจ็ด
เอาเอาเหลือสองอัน
ถ่ายรูปหน่อยครับ
เอาเหลือสองอัน
ถ่ายรูปหนึ่งสองสามโอเคเอาอ้อน
โอ้โหเอา
มันมีสองใบไม่ใช่เหรอ
ลุงทำยังไงของตัวเองได้ยังไง
เออ
เบอร์ห้า
อ้าว
เบอร์ห้าของใคร
ของใคร
ของพ่อเบอร์ห้า
เออใช่ เออใช่ของบอกอยู่หันอ้าวแสดงว่าตัวเป็นของกู
อันนี้เบอร์หนึ่ง
ก็ได้ของตัวเองเหรอ
นี่ไง
ของเขา
อ้าว
อันนี้เบอร์หนึ่งเนี่ยได้เบอร์ห้า
เบอร์ห้า
เบอร์ห้าของใคร
ของใคร
นี่ไงเขียนมาอยู่ไง
ว่าอะไร
นั่นไง
เงินสด 1,000 บาท อ้าวมอบรางวัลหน่อยครับเร็วมอบรางวัลหน่อยครับ
อ้าวถือ
พ่อจะได้ใครอ่ะ
ของพ่อก็ได้ของ
สองคนนี้
ของอันนี้ไง
อันนี้ ของผู้ใดเบอร์ 6
เออ
แล้วบอกให้หนูเอาอันที่มันอยู่ใน
รับรางวัลหน่อยครับ หนึ่ง สอง สาม ส่งมอบด้วย หนึ่ง สอง สาม โอเค ไอ้เบอร์ 1 นี่คือของใคร
เบอร์ 1
มอบให้พ่อ
เบอร์ 1
รับรางวัลครับ ยิ้มหน่อย หนึ่ง สอง สาม โอเค
แกะ แกะ แกะ
อ้าว แกะรางวัลครับ
โอเค พอ